รู้หรือไม่เพียงแค่ 4 เดือนแรกของปี 68 ประเทศไทยนำเข้ามันสำปะหลังจากเพื่อนบ้านเกือบ 3 ล้านตัน มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ราคาหัวมันในประเทศบางพื้นที่เหลือไม่ถึง 2 บาทต่อกิโลกรัม ราคานี้ไม่คุ้มค่าปุ๋ย ไม่คุ้มค่าแรง ไม่คุ้มแม้กระทั่งค่ารถไถ เหตุผลหลักคือมันกัมพูชาราคาถูกกว่าไทย พ่อค้าเลือกซื้อจากเพื่อนบ้าน โรงงานก็รับแต่มันนำเข้า เกษตรกรไทยปลูกเต็มไร่ขายแทบไม่ได้ แต่มันนำเข้าหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่มีเพดาน ไม่มีโควต้า ช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน ไทยนำเข้าเกือบ 3 ล้านตัน แต่ส่งออกทั้งประเทศแค่ 3.3 ล้านตันเท่านั้นเอง แล้วแบบนี้ผลผลิตในไทยจะไปอยู่ตรงไหน แล้วคุณล่ะ คิดว่าควรมีมาตรการควบคุมการนำเข้าหรือไม่ พวกเราชาวไร่มันสำปะหลัง โปรดจงร่วมแรงร่วมใจกันเรียกร้องเพื่อปากท้อง เพื่อความอยู่รอดของพวกเราชาวไร่มันสำปะหลัง กดแชร์ กดถูกใจ และกดติดตาม